สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ผมก็มีไม้อีกชนิดหนึ่งนะครับที่ กำลังยอดฮิตกันเลยนะครับ ต้นนี้ชื่อว่าต้นยางอินเดียดำนะครับ เป็นไม้ยอดฮิตอีกชนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าเป็นไม้ฟอกอากาศได้ดีมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะปลูก กลางแจ้งหรือจะปลูกในบ้านนะครับ ก็สวยงาม นะฮะ ถ้าปลูกในบ้านแล้วเนี่ยอยู่ในร่มลำต้นของเขาก็จะไม่ใหญ่มากนะครับ ใบจะสีดำเข้ม ช่วยดักจับฝุ่นละอองได้ดีมากเลยนะครับ เขาถึงได้ขึ้นชื่อว่าเป็นไม้ฟอกอากาศ ที่ดีอีกชนิดหนึ่ง แต่ถ้าปลูกอยู่กลางแจ้งหรือว่าลงดิน ต้นของเขาจะใหญ่มากเลยนะครับ จะใหญ่เท่ากับ ต้นยางของเราทั่วๆไป นะฮะ แต่ถ้าอยู่ในกระถางเนี่ยต้นของเขาจะโตช้านะครับ แต่ว่าปลูกได้ทั้งแดดทั้งร่มนะครับ เป็นต้นไม้ที่สวยงามนะครับ ยิ่งปลูกในห้อง นอนหรือว่าปลูกไว้ในบ้านเพื่อประดับ ต้นจะสวยงามมากเลยนะครับ จะสีดำมันวาวเลยตอนนี้ เป็นไม้ที่กำลังมาแรง วันนี้ผมก็ได้มาไม่เยอะนะครับ ได้มาแค่ สี่ห้า ต้น แต่ถ้าใครสนใจยังไงก็ ติดต่อมาได้นะครับ มีไม่มากนะครับ วันนี้ สำหรับวันนี้เองก็มีมาให้ดูกันแต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ ชื่นชอบ ก็ติดต่อมาได้นะครับ ราคาไม่แพงนะครับ สวัสดีครับ